นี่ต้นไข่เน่า อันนี้ต้นไข่เน่า อันนี้ต้นเล็ก นี่ต้นเล็ก ในสวนมีสองต้น โดนแมงอีนูนกินดอกมันหมด ไม่รู้ว่าจะติดไหม นี่ เห็นลูกมันไหมคะ นี่เห็นลูกไหม กำลังติด แต่ว่าคงมีไม่เยอะ ลูก โฟกัสไหม ลูกไข่เน่า อันนี้ตอนเล็กอยู่ พอโตก็จะเป็นสีเขียว พอสุกก็จะเป็นสีดำ จะใช้ผลทำขนมนะคะ เอาไปขยำขยำ นี่มีลูกโตด้วยแหละ เห็นแล้ว มองไม่เห็นนะ มองเห็นลูกโตแล้วค่ะเนี่ย แต่ทำไมเราจะเห็น ซูมเห็นไหม ซูมเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวดูกัน เห็นไหมอ่ะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมลูกโต นี่ นี่ ลูกโต ประมาณนิ้วก้อยอะ นี่เห็นสองผลไหมคะ นี่ ซูมสุดแล้ว เห็นไหม เนี่ย ลูกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ พอดิบจะเขียวเนาะ พอสุกก็จะเป็นสีดำ เอามาทำขนม หายไปไหน นี่ เอามาทำขนม ทำแบบขนมตาล เดี๋ยวพาไปดูอีกต้น อันนี้มะไฟ มะไฟ ต้นมะไฟ ต้นนี้ต้นใหญ่ อันนี้ต้นใหญ่ มีสองต้น น้ำท่วมนึกว่าจะตายไม่ตาย ต้นไข่เน่าทำขนม ต้นไม้เริ่มหายาก มาดูต้นนี้มีลูกไหม ต้นนี้ยังมองไม่เห็นลูกเลย มองไม่เห็นลูก โอ้ แต่ว่าดอกดกมากเลยข้างบน เราซูมก็จะเห็นหรือเปล่า อ๋อ มีดอกอยู่ค่ะ กำลังดอกเลย เห็นไหมอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน เห็นไหม กำลังออกดอก ดกอยู่นะข้างบนน่ะ ดอกไม่รู้จะติดลูกไหม ต้นไข่เน่า ไข่เน่า เป็นต้นไม้โบราณเนาะ คนโบราณชอบเอามาทำขนม ค่ะ